ตอนนี้ก็วิ่งมาฝั่งขาออกนะครับ นี่ด้านบนนี่ก็ทำได้เร็วเหมือนกันนะครับ สี่คานทางวิ่งนะครับนี่ ครับก็ออกมาจาก ซอยพระรามสองยี่สิบห้านะครับ จะออกไปถนนพระรามสอง เงียบนะ กลางวันนี่จะเงียบนะครับไม่ค่อยเห็นคนสักเท่าไหร่นะก็มีรถวิ่งเข้าวิ่งออก จะหาคนเดินตาม ฟุตบาทตามอะไรนี่ไม่ค่อยมีนะ คนเขาก็ คนที่ทำงานเขาก็เข้าที่ทำงานนะครับ จะไม่ค่อยมี คนเดินสักเท่าไหร่นะ ก็เป็นถนนพระรามสองนะครับฝั่งขาออก ทางคู่ขนานนะครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ก็จะเข้าถนน พุทธบูชานะ ไปประชาอุทิศนะ วันนี้จะต้องแวะเข้าไปจ่ายค่าน้ำด้วยนะครับ ประปาตากสิน สำนักงานประปานะครับ เพราะว่าบินมัน มันเลยวันเลยกำหนดวันที่เขาให้จ่ายทาง ออนไลน์แล้วนะครับก็ต้องมาจ่าย มาจ่ายถึงที่เลยนะ พระรามสองซอยสามสิบเอ็ดนะครับสำนักงานประปา สาขาตากสินนะครับ แล้วก็สาขาสุขสวัสดิ์ด้วย วันนี้วันศุกร์นะไม่น่าจะหยุดนะครับ เมื่อวานนี้วันแรงงานหยุด บางคนเขาก็หยุดยาวนะครับลาต่อไปถึงวันจันทร์นะ วันจันทร์นี่ไม่รู้วันอะไรนะเห็นในปฏิทิน เป็นสีแดงอยู่นะครับไม่ได้ดู ประตูสอง ประตูหนึ่ง สำนักงานประปานะครับสาขาตากสินนะครับนี่ จ่ายค่าน้ำ อ๋อเขาทำใหม่นะครับมีที่จอดรถมีอะไรสะดวกสบายนะครับ เรามีบินเก่ามานะเราก็เข้าไปแป๊บเดียวเองใช้เวลา ไม่นานนะครับ อ๋อ ไปไปทางนู้นเหรอ อ้อมทางนู้น อ๋อ อ้อมทางนู้นแล้วก็เข้าไปแล้วก็ออก มีร้านกาแฟ อุ้ย เข้าไปจ่ายค่าน้ำก่อน เสร็จแล้วนะครับ จ่ายค่าน้ำ สำนักงานประปา สาขาตากสินถนนพระรามสองซอยสามสิบเอ็ดนะ ไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการเท่าไหร่นะ ก็ มีมาเรื่อยๆนะสลับกันมา คนนี้มาคนโน้นไป คนนี้ไปคนโน้นมานะครับ มีที่จอดรถ สะดวกสบายนะครับ จอดมอไซค์ หรือว่าจอดรถ ใหญ่นะครับนี่ เงียบสงบดี เข้ามาจากถนนใหญ่ก็ประมาณสัก ห้าสิบเมตรได้นะ จ่ายค่าไฟก็ได้นะครับ ค่าไฟค่าน้ำจ่ายที่เดียวได้นะ สำนักงานประปานี่เขารับจ่ายค่าไฟด้วยนะแต่ว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ หรือว่าเราจะไปการไฟฟ้าเราไปจ่ายค่าไฟ เอาบิลค่าน้ำไปจ่ายด้วยก็ได้ แต่ก็จะเสียค่าธรรมเนียมของค่าน้ำ ค่านำส่งนะ ถนนพระรามสองนะครับ ฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปทางบางขุนเทียน สมุทรสาคร บรรยากาศสบายๆนะครับหลังจากที่ร้อนอบอ้าวมาหลายวัน วันนี้ก็เย็นลงหน่อยนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเอ็ดองศา ตรงนี้ยังใส่คานด้านบนอยู่นะครับเขาจะทำกันช่วงกลางคืนนะแถวนี้นะ กลางวันนี่ ไม่มีไซต์งานนะครับไม่มีคนงานเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หาเงินก็ลำบากนะ ขับแกร็บก็ได้วันหนึ่งก็ พันกว่าบาท หักค่าน้ำมันแล้วก็ เหลือกลับบ้านประมาณเจ็ดแปดร้อยนะ ออกออกประมาณสักถ้าผมออกนะผมจะออกประมาณสิบโมง กลับบ้านถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มนะ ก็หยุดไปหลายวันนะครับไม่ได้ขับแก๊ป วันนี้ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปขับนะก็ทำงาน ทำงานหลักไปก่อน ขับแก๊ปนี่เป็นอาชีพเสริมนะครับเป็นงานเสริม ก็เก็บบรรยากาศถนนหนทางนะครับให้พี่น้องดู ดูรถดูถนนนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ Bao rin คนอีสานนะครับคนขอนแก่น ปีหน้านี้ก็จะ ย้าย สำเนานะครับโอนชื่อเข้ามาเป็นคนกรุงเทพแล้วนะ ทีแรกก็กะว่าจะรอเงินเงินหมื่นเงินดิจิตอลนะครับนี่ ดูไปดูมาท่าทางจะไม่ได้นะเงินดิจิตอลเนี่ย เพราะว่ามันลงทะเบียนไว้แล้วนะ สงสัยจะต้องไปย้ายชื่อมาไว้ที่กรุงเทพนะครับเป็น คนกรุงเทพแล้ว แต่ว่า ที่นาที่บ้านที่สวนที่ดินของเราก็ยังอยู่ที่ขอนแก่นนะ แล้วก็ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพหนึ่งหลังนะครับ ซื้อไว้ให้ลูกอยู่เผื่อเขาไม่ไปอยู่กับเรานะ เดี๋ยวเราอายุ แก่กว่านี้สักหน่อยนะสัก หกสิบนะครับก็จะ เกษียณตัวเองแล้วก็ไปอยู่บ้านนอกนะ <laughs> ตอนนี้ยังพอหาเงินได้อยู่ก็ อยู่ไปก่อนนะครับในกรุงเทพ ใครที่เรียนวิศวะก่อสร้างนะครับผมว่างานเยอะนะ ในไทยเนี่ยยังมีการก่อสร้างอีกเยอะนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟลอยฟ้า คอนโดก่อสร้างตึกก่อสร้างถนนทางยกระดับนี่ยังมีงานให้ทำเยอะเลยนะคนที่เรียน เรียนสายวิศวะก่อสร้างนะ ผมเห็นในไซต์งานนะมีคนวัยรุ่นนะครับหนุ่มสาวนี่ ทำงาน เป็นวิศวะนะครับใน การก่อสร้างนี่เยอะเลยนะเห็นแล้วก็ คนรุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียนสายนี้มาเขาก็มาทำงาน เขาไม่ได้ทำยกของนะเขา เป็นแผนกระดับหัวหน้าหรือเป็นผู้ที่อยู่ หน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะ สายบัญชีสายอะไรพวกนี้นี่ต่อไปนี่จะหางานยากนะ เขาใช้ เอ ไอ ทำแทนแล้วเดี๋ยวนี้ แม้แต่ ธนาคารนะครับทำงานธนาคารนี่ เมื่อก่อนนี่บอกใครได้ทำงานในแบงก์ในธนาคารนี่ถือว่ามั่นคงแล้วนะ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปนะครับธนาคารมันอยู่ในมือถือหมดแล้วนะ เราไม่ต้องไป ธนาคารนะจะโอนเงินจะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายบิลจ่ายอะไรนี่ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ แต่เมื่อก่อนนี่ ไปรษณีย์ส่งจดหมายมาที่บ้านค่านู่นนี่นั่น ค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ค่าอะไรนี่เราต้องไปจ่ายที่ธนาคารหรือไปจ่ายตามสาขาไปรษณีย์อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวนี้นั่งจ่ายกันเองในมือถือ มีมือถือเครื่องเครื่องเดียวนะครับเหมือนกับมีคอมพิวเตอร์อยู่ กับตัวเลยนะอยากดูหนังฟังเพลงอยาก เล่นเกมอยากจะ ท่องโลกนะครับอยากจะทำอะไรได้หมดนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ